สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Yarkdoonung X Yarklengame อีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคนที่ตามคลิปเมื่อกี้มานะครับ ซึ่งเป็นคลิป unbox ตัวคลิฟจาก Death Stranding นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ กับอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครหลักของเกม Death Stranding นั่นก็คือ Sam Porter Bridges นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของเราในภาคนี้นำแสดงโดย Norman Reedus เจ้าเก่าเจ้าเดิมจาก The Walking Dead นั่นเองครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าไอ้กล่องเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งแกะไปนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกก็ได้ดูไปแล้วนะ ก็คือดูเลยทันที ก็ดูคลิปนี้ต่อเลยทันทีนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเกม Death Stranding ซึ่งในปีนี้เกมนี้ก็จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในปี 2025 นะครับสำหรับใครที่มาดูแล้วถามว่าเฮ้ยมันทำคลิปตอนนี้ทำไมไอ้ figure นี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว 2020 นะ เกมมันขายปี 2019 เนาะ ก็เพิ่ง figure เพิ่งออกมาเพิ่งปี 2 ปีนี้เองครับ ซึ่งก็เพิ่งได้เหมือนกันครับ เพราะว่าภาคที่ 2 จะออกก็เลยซื้อมานั่นเองนะครับ เอาล่ะ ตัวนี้พิเศษนะครับ เป็น Sam Porter Bridges นะครับ พระเอกของเราที่เป็นกล่อง Deluxe Edition เอ้า Deluxe Edition มันแตกต่างจากปกติยังไง Deluxe Edition เนี่ยครับ มันจะมีของแถมมาเยอะมากเลย มันจะเป็นกระเป๋านะครับ ของแพ็คหลังนะครับ หรือจะเป็นเกราะ แล้วก็จะมีปืนด้วยนะ เอ้า คนสงสัยแล้วข้างในมีอะไรบ้าง ยังไม่ให้ดูครับ ดูข้างๆกล่องก่อน <laughs> ของแพงนะเพิ่งซื้อมานะครับ ก็เช่นเคยครับผมซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองครับ ตัวนี้ก็ unbox ให้ทุกคนดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีโอกาสซื้อก็สามารถรับชมได้นะครับ นี่ของด้านในท่า pose ต่างๆนะครับ ก็จะมีกล่องสินค้าที่ต้องไปส่งนะครับ ก็จะมีนี่เจ้านี่เท่สุด นี่ลากไม่ใช่นะไอตัวลากสินค้าครับ ลากกล่องสินค้านะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี่นะ ไม่ได้มีมาให้นะครับ ต้องไปซื้อเพิ่มเองนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ของค่ายโกโตบุกิยะนะครับ Reverse Trike ต้องไปประกอบแล้วซื้อเอาเองนั่นเองนะครับ มาดูด้านในครับ นี่แกะกล่องมันมีกล่องสวมด้วยนะสำหรับ Deluxe Edition นะครับ ถ้าเป็น Edition ปกติก็จะไม่มีกล่องสวมนะครับ เปิดออกมา โอ้โห นี่ผมไม่ได้ใช่ว่าแบบทำทรงดึงช้านะ <laughs> มันเป็นแวคคูมอะมันเป็นสุญญากาศมันก็เลยดึงไม่ออก <laughs> อ้าวมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่เก็บ figure นะ ต้องมีไม้บรรทัดเวลาเปิดกล่องนะครับ เก็บกล่องเก็บอะไรเงี้ยจะได้ไม่เสียหายนั่นเอง ผมก็แกะด้านล่างมาเขาแกะด้านล่างมาผมก็แกะด้านล่างตามเขานะครับซื้อต่อมา งานมือสองครับแต่ว่าของสภาพข้างในนี่คือแบบมือหนึ่งเลยว่าได้นะครับเขาดูแลรักษาอย่างดีเอามาดูด้านในนะครับนี่ ของครบของครบ มาบเขาให้ เอาละครับและนี่ก็คือด้านในของ Sam Porter Bridges Deluxe Edition นะครับ งานค่าย Figma จาก Max Factory เช่นเคยนะครับด้านในแบบนี้ แกะ พลาสติกที่ปกคลุมด้านหน้าออกมาก่อน เอาละ งดงามจริงๆงดงามมากๆนะครับโอ้ คุณดู accessory เยอะมากนะครับ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งนะครับและพระเอกของเรานะครับ Sam Porter Bridges แกะพลาสติก เปิดเข้าออกมาโอ้โหแม่เจ้า งดงามมากนะครับผมแกะออกมาแล้วล่ะครับทำทรงเป็นแกะทำทรงเป็น unbox ครั้งแรกเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> เอามาดูตัวละครของเราก่อนนะครับ Sam Porter Bridges นะครับขนาด1:12 หรือขนาดครึ่งไม้บรรทัด 6 นิ้วนั่นเองนะครับไม้บรรทัดก็ 12 นิ้วใช่ไหมอันนี้ครับ ใบหน้านะครับเช่นเดิมตัวละคร Norman Reedus นะครับก็ใช้ใบหน้าของเขานั่นนะครับของ Norman Reedus นะครับสแกนลงมานะครับงาน Figma ก็จะหลังๆก็จะเริ่มสแกนเอาหน้านะครับไม่ใช่ปั้นแล้วครับสแกนหน้าเนี่ยลงมาในพิมพ์ของ3มิติเลยก็จะได้หน้าใบหน้าที่สมจริงเหมือนกันกับ นักแสดงต้นฉบับเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าใครชอบงานสแกนหน้ามาประมาณนี้ก็ โอเคผมสำหรับผมนะผมโอเคมากเลยครับที่มันเป็นสแกนหน้ามาประมาณนี้ ด้านข้างนะครับก็จะมี ที่ใส่อุปกรณ์นะครับหรือจะเป็นกระเป๋า หรือว่าจะเป็นไอ้ ปลอกกันกระสุนนะครับปลอกแขนกันกระสุนก็ได้นะครับด้านหน้า พลาดไม่ได้เลยนะครับน้อง BB นะครับ นะก็คือ BB Pod เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการมองเห็นผีนะฮะโอ้เกมนี้มีผีด้วยนะฮะ ถัดมาด้านข้างมาแล้วนี่ด้านข้างด้านนี้ อันนี้คือไอ้กระปุกจะบอกว่าเป็นกระปุกกระติกน้ำนะครับเป็น Energy Drink ของ sam นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสัพเพเหระของเขานะครับส่วนนี้ก็คือเชือกนะเวลาเราไปปีนภูเขาก็ต้องมีเชือกใช่ไหมหรือว่าจะเอาไปแบบ CQC เอ๊ะ CQC ศัตรูก็ใช้เชือกนี้ได้นะครับ ด้านขวาคืออะไรนี่ sam เวลาถือของเยอะๆใช่ไหมครับ ตัวนี้สำคัญมากครับเพราะว่าปืนนะใช้มือ2มือเนี่ย reload กระสุนไม่ได้เนี่ยนี่คือที่ reload กระสุนมือเดียวนะครับ สำหรับใครที่เล่น Death Stranding ไม่ทันสังเกตเนาะก็ไอ้เจ้าเนี่ยนะ reload กระสุนครับ ส่วนนี้ครับ ที่จับ การเคลื่อนไหวของไอ้ Beast Thing อะครับ BT อะครับก็ผีนั่นแหละครับพูดง่ายๆว่าพูด Beast Thing อะผีฮะเอาไว้ดูว่าผีมันอยู่แถวไหนนะ sam ต้องหลบไปตรงไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งมันสามารถเอาไว้สแกนพื้นที่พื้นผิว ของ พื้นราบให้ sam เดินได้อย่างสะดวกโยทินมากขึ้นนะครับก็เอาไว้สแกนได้เหมือนกันนะครับสำหรับผู้เล่น ด้านหน้าด้านหลังมาด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับหลังเป็นรูใช่ไหมเพราะอะไรส่งของเยอะนะหลังเป็นรู <laughs> จะบ้าเหรอ มันเป็นที่ใส่กระเป๋าครับผมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับนี่ก็คือตูดนั่นเองครับตูดของ Sam Porter Bridges นะครับตูดของ Norman Reedus ก็จะได้เห็นกันด้วย นี่ ด้านล่างกระเป๋านะ สามารถใส่เกราะขานะเกราะกันกระสุนด้านขาแล้วก็ใส่ เจ้าสินค้าได้เหมือนกันนะครับผมชอบมากๆเลยตัวละครนี้ที่สำคัญที่สุดนี่คุณดูรองเท้า เป็นตีนตะขาบนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนแบบรองเท้าสตั๊ดอะครับมีปุ่มปุ่มด้วยนะ เวลาเดินมันจะได้แบบไม่ลื่นล้มนะครับเป็นรองเท้าส่งของของเขานั่นเองนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับเจ้าตัวคลิฟอะครับ เท้าเนี่ยปลายเท้าสามารถกระดกได้นะครับกระดกได้นะครับกระดกนะครับขออภัยกรอเรือมันยากนิดนึง นะนี่และนี่ก็คือ กุญแจมือที่ใช้ในการนะตัดสัมพันธ์ระหว่างโลกนี้และโลกหลังความตายของ BT นะครับเหมือนตัดสายสะดือครับเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งใช้เอาตัวรอดในโลกของ Death Stranding นั่นเองครับเอ้า พระเอกของเราผ่านไปแล้ววางเอาไว้ที่เดิมไปเลยนะพี่น้องครับไปดูกันต่อนะครับ นี่ มาบเขาให้ ไปดูกันต่อกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เสริมมาให้อย่างที่ผมบอก นี่ กระเป๋าสะพายของ sam นะครับ รายละเอียดนี่เหมือนกับในเกมแบบ 100% เลยครับผมต้องพูดเลยนะว่า สวยงามมาก งดงามมากๆเลยครับ นี่ อันนี้คือส่วนที่เอาไว้ติดกันกับตัว ไอ้ตัว sam นั่นนะครับตรงเดือยนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมติดให้ดูนะเพราะว่าตอนจะติดเนี่ยมันต้องมีขาตั้งนิดนึงไม่งั้นมันหงายท้องล้มไปนะครับ ด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะมีนี่คือที่ดักฝันนะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ความร้อนต่างๆของ sam นะครับเวลา ขนส่งสินค้าไปในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับมันก็จะมีสติ๊กเกอร์พันเอาไว้นะครับก็จะฉีกขาดก็หมายความว่าประกันการรับประกันก็จะหายไปนะครับเวลาส่งของนะครับกระเป๋านี้เท่มากนะมันเป็นกระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งเนาะแล้วก็เชื่อมต่อกันกับกระเป๋าใบเล็ก นี่ซึ่งกระเป๋าเนี่ยมันก็มีเพิ่มมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ก็กระเป๋าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับมันก็อยู่ในนี้เลยนะครับแกะออกมาไม่ได้เดี๋ยวแกะได้ก็ไม่รู้ไม่อยากแกะนะครับเพราะว่า กลัวมันพังอะไม่ใช่อะไรอะฮะ มันหักขึ้นมาแล้วก็พอกาวปุ๊บมันก็จะเป็นมีมลทินใช่ไหมมีมลทินมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยงานไม่สมบูรณ์เลยนะครับโรคจิตนั่นเองเอาละเสียบเข้าไปที่หลังของ sam เลยนะครับนี่ครับก็ให้ จะเป็นประมาณนี้ครับแบกของหนัก ชายคนนี้แบกของหนักทั้งวี่ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ นี่ พอประกอบภาพนี้เข้ามาประกบเข้าไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบเท่มากเลย ผมโอ้โห โยจิชินกาวะนี่แกออกแบบได้ ยอมใจจริงๆนะครับ ยอมใจมากๆเลย ผมลืมพูดนี่ BB Pod เนี่ยมันสามารถถอดได้นะครับ ถอดออกมาจากเป้าของเขาได้เพราะว่าในเกมมันถอดได้ใช่ไหมเอามาโอลาเฮเอามากล่อมโอลาเฮแบบเวลาแบบน้องแกร้องไห้นะก็เอามากล่อมได้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่น Death Stranding มาแล้วก็จะโอ้ยรายละเอียดดีจังเลยอย่างผมเนี่ยอันนี้ก็ถอดออกมาได้เลยจริงๆก็ถอดออกมาได้แบบ ให้ sam ไม่ต้องติด BB ได้เลยครับ ก็เอาออกมาได้เลยของตัวเขานะ เผลอๆเนี่ยไอ้เจ้า BB นี่ไง BB ก็ออกมาได้ด้วย นี่ spoil ตอนจบหรือเปล่านะ BB ก็ออกมาได้ด้วยนะผมขออนุญาตวาง sam ก่อนนะ นี่เจ้า BB ก็ออกมาได้ครับนี่ นะครับ spoil ตอนจบภาคแรกเปล่านะก็รายละเอียดก็ยังสมบูรณ์ดูดีอยู่นะครับ นะโอ้เท่มากเลยนะเอาให้น้องเขาอยู่กลับไปอยู่ในโหลเหมือนเดิมเลยครับดีแล้วนะ เดี๋ยวน้องแกจะอึดอัดนะครับออกมาโลกภายนอกหายใจไม่ออกนะหายใจไม่เป็นนะยังไม่เคยใช้ปอดนั่นเองนะฮะ อยู่ในโหลต่อไปนะจ๊ะน้องบีบี นี่เท่มากเลยเท่มากเลยผมชอบมากเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางค่าย ประกอบมาให้เราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาใส่ใจนะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ใส่ใจมาให้เรานะฮะ ก็จะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของ Sam Porter Bridges นะครับนี่พอเอาน้องบีบีออกมาแล้วก็จะเห็นรายละเอียด ด้านหน้าเหมือนกันในเกมนะครับ มันจะโล่งๆไปหน่อยนะเพราะเวลามันแบบ ไม่มีอะไรประกอบที่หน้าอกของเขาแล้วมันก็แบบโล่งๆเนาะเหงาๆเนาะ sam ไม่มี BB มันก็แปลกๆใช่ไหมติดเข้าไปดีกว่านะ เวลาเสียบเดี๋ยวผมขออนุญาตนะยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงนะนี่เสียบอันนี้ก่อนนะครับเสียบเข้าไปก่อน ปิ้งก็เหมือนกับในเกมนะครับ เสียบมันต้องเสียบต่อกับไอตัวโฮสครับแล้วก็เสียบหน้าอกเข้าไปอย่างนี้นะสวยงามมากเลย นะครับเอาว่านอนเข้าไปก่อนนะ น้อง sam ต่อมานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ accessory ต่างๆที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะให้ดูนะครับนี่ เวลาที่ฝนตกอะครับมันก็ต้องใช้ ไอ้ ฮูดของเขาอะครับฮูดมันก็จะขึ้นมา วืดขึ้นมาเป็นฮูดกันฝนนะครับแบบนี้นะครับวืดขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถอดเอาด้านคอเนี่ยออกก่อนนะครับแล้วก็สลับตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับที่สำคัญเลยเห็นสังเกตไหมครับว่า sam นะครับมันจะมี หางม้านะครับต้องถอดออกก่อนนะครับถึงจะใส่เจ้าตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย มันจะประกบเข้ากันกับด้านหลังตรงนี้ครับด้านหลังของเจ้า หมวกใบนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นประกบกันแบบนี้ เข้าหากันก็จะเป็นหมวกที่เต็มใบของ sam นะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับไอ้เจ้า หมวกเนี่ยครับมันทำให้หัวของ sam อะครับมันดูตันๆตื้อๆครับอึดอัดมากๆเลยเวลาผมใส่เข้าไปเนี่ย นะก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ดีกว่าครับผมเลือกที่จะไม่ใส่แต่เดี๋ยวผมขึ้นภาพตอนใส่ให้ดูแล้วกันนะเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูด้วยอ่ะแล้วอีกอย่างนึงนะครับเวลาที่ sam นะครับไปในสถานที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับเขาก็จะต้องใส่หมวกที่เป็นหมวกปกป้อง การหายใจของเขานะครับหรือว่าไปในสถานที่ที่แบบมันมีพิษอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใส่นี่ นะเป็นหมวกพิเศษก็ใช้ด้านหลังเหมือนเดิมของเขาครับประกบเข้าไปด้วย แล้วก็สวมหัวเข้าไปเลยนะครับนะก็จะเป็นอีกหมวกแต่อันนี้ผมยอมรับเลยนะว่าหมวกใบนี้เท่มากเลยนะแบบพอเวลาใส่เข้าไปแล้วมันเหมือนนักบินอวกาศนะครับ คล้ายคลึงกันกับนักบินอวกาศก็โอ้โหเท่เท่มากเท่มากๆนะครับ โยนไปนะครับต่อมาสิ่งที่เขาให้มาด้วยนั่นก็คือนี่ครับปืนนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับ Death Stranding ก็ไม่ได้ลิขสิทธิ์ปืนมันจากโลกปกติแต่อย่างใดนะครับโยจิชินกาวะได้วาดปืนใหม่นะครับทุกกระบอกนะครับมันจะเป็นปืนยิง กระสุนสตันหรือกระสุนจริงหรือกระสุนเลือดนะครับก็จะถูกดีไซน์มาใหม่นะครับซึ่ง สวยงามมากเท่มากเลยอ่ะโอ้โหผมชอบมากเลยเท่จริงๆนะครับปืนทั้งสองกระบอกนะอันนี้อาจจะผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปืนยิงเลือดนะครับ ถ้าผมผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วแล้วก็นี่ครับปืนยิงสลิงนะเอาไว้ขัดขาศัตรูครับยิงออกไปแล้วปุ๊บแล้วมันก็ไปพันขาครับให้ศัตรูล้มลง ก็จะเป็น non lethal weapon นะครับ นี่สวยงามมากปืนเนี่ยทำมาเหมือนในเกมเป๊ะแบบ 100% เลยครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะเอ้า ในส่วนถัดมานะครับพลาดไม่ได้ครับที่เกม Death Stranding จะมาพร้อมกันกับกล่องสินค้าใช่ไหมครับมันเป็นเกมส่งของอ่ะ ไม่ส่งสินค้าไม่มีสินค้ามากับ figure มันก็แปลกมากๆใช่ไหมผมก็จะเอานี่มาให้ดูเลยนี่ กล่องสินค้าในเกมนี้นะครับใน figure ชิ้นนี้นะครับก็จะมีมาให้ถึง4กล่องนะครับ4กล่องบวกอีก นู่น3กล่องนะครับที่เอาออกไม่ได้นะครับก็จะมีเป้ใหญ่ นี่จะเป็นนี่กล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เห็นติดกันอยู่อย่างนี้สามารถแกะออกมาจากกันได้นะครับโอ้โหเท่มากๆดู นะครับรายละเอียดดีมากนะครับนี่ทั้งสองด้านนี่ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเห็นรูไหม เห็นแง่งไหมฮะเห็นแง่งตรงนี้ไหม มันประกบกันได้ครับ เวลาที่เราสับเอาไปประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาไปแปะกับพวกแบบมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับของ sam นะจะมีมอเตอร์ไซค์ของโกโตบุกิยะอีกอันนึงครับก็สามารถที่จะเล่นด้วยกันได้หรือ เอาไปใส่ในไอ้เจ้าสเก็ตนะครับก็ได้เหมือนกันนะและนี่ใบเล็กผมชอบใบเล็กมากนะใบเล็กเนี่ย sam ก็จะสามารถที่จะถือได้ครับถือนะใบใหญ่ก็ถือได้ ด้านหน้าด้านหลังมันแบบนี้นะครับเช่นเคย นะสติ๊กเกอร์ นะก็คือประกันจะหมดถ้าสติ๊กเกอร์ฉีกขาดนะจะส่งของไม่ดีอาจจะแตกขาด แตกหักได้นะครับของ เหมือนเดิมครับมีรูมีแง่งเสียบกันต่อกันไปก็จะกลายเป็นกระเป๋า2ใบติดกันแบบนี้นะครับเท่มากๆเลยนะ อีกหลายอย่างเลยนี่ ไอตัวเนี้ยผมจำชื่อมันไม่ได้ผมเรียกว่าไอสเก็ตเนี่ยฮะมันเอาไว้ใส่ของเนี่ยแหละครับแต่ว่าก่อนที่จะใส่ของเนี่ยผมต้องบอกว่าไอ้เจ้าสเก็ตตัวเนี้ยปกติในเกมอะครับมันเป็นสเก็ตที่ลอยอยู่เหนือพื้น มันเหมือนแบบไอ้ hoverboard อะครับ ของไอ้ Back to the Future อะแล้วมันลอยอยู่บนพื้นมันไม่ติดพื้นมันเป็นสเก็ตพิเศษอะฮะมันจะมีขาตั้งมาให้ด้วยแบบนี้อะครับก็เวลามันลอยอยู่กับพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่วางอย่างนี้ เราสามารถที่จะเอาสัมภาระเนี่ยครับสัมภาระของ sam เนี่ยที่ต้องเอาไปส่งครับ วางลงไปในสเก็ตได้ผมทำให้ดูนะ วางลงไปแล้วมันจะมีแง่งติดอะครับมันจะมีแง่งติดของมันอยู่ก็สามารถที่จะวางลงไปให้มันแบบ เหมือนแบบ sam มันขนของได้ครับวางซ้อนกันก็ได้เนี่ยซ้อนกันอย่างนี้สวยดีนะครับแบบนี้นะแล้วก็เอาเจ้าตัวเล็กเนี่ย2ใบนะครับเสียบเข้าไปได้เหมือนกันนะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะแล้วแต่คนวางนะครับมันเหมือนในเกมเลยอะคือตอนที่เราวางอะมันแล้วแต่เราจะวางยังไงเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนให้มันมีแบบซ้ายขวาซิกแซกบ้างอะไรบ้างก็ได้เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ผมวางงี้ โอ้โหขออภัยนะเพราะภาพเนี่ยมัน <laughs> ชนหน้าชนตาคนดูแล้วขออภัย นะนี่สามารถวางอย่างนี้ได้นะหรือจะวางทับไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ให้ sam เจ้า sam มาขนไปนะครับ เท่มากเลย นะเท่มากๆเลยก็นี่ลอยไปอย่างนี้ หรือว่านี่ผมวางแบบนี้ดีกว่าวางแบบนี้ขัดใจผมนะเวลาผมจัดนะมันดูไม่ balance กันนะ มันดูแบบเอ้ยนี่มัน เรียงของยังไงของเองวะประมาณนี้นะแล้วก็เอานี้ดีกว่า เอ้ยนี่แบ่งกันไป แบ่งวางนะแบ่งวางอย่างนี้นะ ก็เนี่ยมันเอาจริงๆนะ เวลาซื้ออะไรพวกนี้มาเนี่ยมันสนุกตรงนี้นะครับจับนู่นจับนี่เล่นนู่นเล่นนี่ วางจัดวางของอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเป็นแบบสมมาตรสมมาตรก็จะเวลาขนส่งมันก็จะได้แบบ ไม่หกไม่รกไม่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาดูพระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่อีก4ชิ้นนะ ที่ผมยังไม่ได้เอาให้ดูนะ ก็คือเกราะครับ สังเกตว่า Death Stranding นี่เป็นเกมที่ มีความ tactical อยู่ในทีนะครับ หมายความว่าตัวละครเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกันกับ การปล้น การจี้ชิงทรัพย์ระหว่างทางนะครับ เพราะว่าเป็นคนส่งของใช่ไหมไม่มีทั้งคนดีทั้งคนเลวครับ ในโลกล่มสลายเนาะ ก็เป็น post apocalypse เพราะฉะนั้นก็ต้องมีนี่การป้องกันตัวด้วย และนี่ก็คือ เกราะป้องกันกระสุนจากบริษัท Bridges นะครับ ที่ติดทางด้านแขนซ้ายและแขนขวานะครับ ทางค่ายเนี่ยเขาบอกระบุไว้เลยครับว่า ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเห็นไหมครับ ตัว L เนี่ย left ใช่ไหม ตัว R เนี่ย right นะครับ ก็จะบอกไว้เลยว่าติดตรงไหนนะครับ ผมติดให้ดูนิดนึง นี่ติดตรงนี้นี่แขน ต้องบอกก่อนนะครับว่าติดค่อนข้างยากนะฮะเจ้าตัวเนี่ยจริง ๆ แล้วผมแบบ ติดทีนึงแล้วก็แบบขนลุกเสียวสันหลังทุกทีนะครับกลัวมันหักอะไม่ใช่อะไรฮะเป็นพลาสติกมันก็หักได้ฮะเวลากดออกมาเห็นไหมกดถ้าตัวเบี้ยวเลยก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ก็แต่เท่นะเราใส่ได้แล้วก็ใส่แล้วก็เท่นะเหมือนกับชุดเกราะซามูไรเนาะแต่ว่า ไม่ใช่แค่เกราะแขนที่ใส่ได้นะครับ เกราะขาก็ใส่ได้เหมือนกัน ก็จะเหมือนกันนะครับเขาก็จะระบุมาว่าฝั่งนี้โอร่วง ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมใส่ฝั่งซ้ายให้ดูนะ ก็เป็นฝั่งซ้ายนะเกราะขานะครับ ก็ใส่ไปเหมือนกัน นะ เพราะว่าเจ้าแง่งเนี่ยมันเท่ากันนะฮะ ทั้งข้างบนและล่างครับ มันเหมือนกันเลยอ่ะ มันจะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยเขาระบุมาแล้วว่าอันนี้คือแขนอันนี้คือขานะครับ ก็จะใส่เป็นแบบนี้ นี่แขนขานะครับ เท่มาก นะ ในส่วนของเกราะขาเกราะแขนนะครับ ไม่เท่านั้นนะครับ ถ้าคนเล่นเกมเขาจะรู้ว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยมันติดไว้ที่แขนได้ figure ทำได้ไหม ทำได้ครับ นี่ผมติดให้ดู อย่างเท่อะนี่นะติดให้ดูนะ นี่ เอ้าวไม่เข้าเว้ย หน้าแตกนะว่าผมก็ติดได้ติดไม่ได้ นี่ <laughs> นี่ติดอย่างนี้ติดอย่างนี้ครับ ติดอย่างนี้ครับ ก็จะออกมาเป็นไอ้ กระเป๋าที่ติดอยู่กับแขนและมีเกราะนะครับก็ สำหรับคนที่เล่นก็จะบอกว่า มึงติดแบบนี้ไม่ได้นะมันติดแบบนี้นะ sam มันจะเซไปทางขวาแล้วมันก็จะแบบไม่ balance เนาะก็ไม่ควรติดแบบนี้นะครับ ถ้าติดอะไรก็ติดสักอย่างหนึ่งติดให้มันสมดุลไปนะกระเป๋าก็เป๋าคู่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ทางค่ายโกโตบุกิยะไม่ใช่ทางค่าย Figma ก็ทำ figure มาให้เราเล่นแบบฉ่ำๆนะครับ ก็ประทับใจมากส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยครับสำหรับ figure ตัวนี้ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ มือก็จะแถมมาให้นะครับ อย่างน้อยก็คือ 10 คู่ครับ ก็จะมีมือที่สามารถที่จะ อันนี้คือมือขี่มอไซค์นะต้องไปซื้อมอไซค์เพิ่มนะครับ ก็มีอีก4คู่ ตรงนี้แล้วก็อีก2คู่อีก1คู่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณเท่าไหร่12ข้าง6คู่นั่นนะครับ จะมีเพิ่มมาให้6คู่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ figure Death Stranding นะครับเพื่อนๆคนไหนสงสัยถามมาว่าเอ้ย ทำไมไม่เอามายืนกับลุงคลิฟเลยครับนี่เดี๋ยวผมยืนให้ดูเลยนี่ผมตั้งให้ดูก่อนนี่ผมตั้งนี่นะเจ้า sam อย่างนี้นะ sam อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ลุงคลิฟ มายืนข้างกันนะครับเป็นแบบนี้ sam และคลิฟนะครับก็จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่ว่าลุงคลิฟเนี่ย สังเกตก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นสเกลของตัวนักแสดงเองนะครับก็ถามว่า มันตรงตามสเกลนั้นไหมก็น่าจะใช่ครับเพราะว่าเขาไปสแกนตัวของผู้เล่นนักแสดงผู้เล่นบทนี้จริงๆครับก็ประมาณนี้วันนี้นะครับสำหรับไอ้ figure Death Stranding ทั้ง2ตัวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูลุงคลิฟก็ไปดูได้นะครับอีกคลิปหนึ่งส่วนใครที่ดู sam แล้วติดใจว่าอยากจะเล่นเกมยังไงเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงก็ยังไม่มีประกาศวันวางจำหน่ายที่แน่ชัดครับรอผมก็รอเช่นกันนะครับส่วนที่ ประกาศมาแล้วเนี่ยมีแค่ตัวอย่างนะไม่มีตัวไอ้วันวางจำหน่ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ยังไงผมก็ต้องขอเช่นเคยครับฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับสัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์มาให้ชมอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้วนะครับถ้าอยากสนับสนุนทางช่องก็สามารถส่งกำลังใจ แบบฉ่ำๆมาให้ทางนี้ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและแน่นอนครับตอนนี้ทางช่องก็มีตะกร้าสินค้าแล้วสามารถเนี่ยกดตรงนี้มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ยมุมล่างซ้ายนะครับลองกดดูว่าผมแปะอะไรเอาไว้นะครับ ก็แค่เข้าไปดูผมก็ดีใจแล้วครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบาย